และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านขนาดน้ำสุพรรณบุรี นี่ครับผมวันนี้เราก็จะมาชิมอาหารร้านดังในสุพรรณบุรีกันนะครับไปดูกันเลยครับจะสั่งเฉพาะเมนูเด็ดๆมาให้ลองชิมกันครับ นี่ปลาช่อนเผา เขาบอกว่าเป็นเมนูเด็ดของที่นี่เลยนะ เดี๋ยวจะต้องสั่งปลาช่อนเผาแน่นอนนะครับทุกคน แล้วก็ เมนูต่อไปที่เราจะสั่งนั้นก็คือ เขาบอกว่า แกงเลียงกุ้งสดที่นี่อร่อยนะเราต้องสั่งแกงเลียงกุ้งสดด้วยนะ กับ กุ้ง คั่วเกลือนะครับ เดี๋ยวเราจะสั่งมาสามอย่างก่อนเนาะ ว่าจะเยอะไหม เพื่อเดี๋ยวเรากินไม่หมด ถ้าไม่หยิบเดี๋ยวเขาจะสั่งเพิ่มอีกอย่างเนาะยำมะเขือ ยำมะเขือนะเขาบอกว่าก็อร่อยเหมือนกันเป็นเมนูแนะนำที่นี่เหมือนกันนะ ข้างๆร้านเนี่ย ไม่ได้ที่นี่ไม่ได้มีแค่ร้านอาหารนะทุกคนข้างๆก็มีคาเฟ่ด้วยนะ สามารถ กินของคาวเสร็จแล้วก็กินของหวานต่อได้ สั่งกาแฟกาแฟแล้วได้มีครบเลยนะเอาดูดิ ชื่อ Mellow Cafe นะครับก็เป็นร้านร้านเดียวกันกับขนาบน้ำนี่แหละ น่าเสียดายมากครับทุกคนเมื่อกี้พนักงานบอกว่า ปลาช่อนเผาต้องรอนานมากเพราะว่าทางร้านยังไม่ได้เริ่มตั้งเตาเผานะ น่าเสียดายมากเลยนะครับเราก็เลยเปลี่ยนเป็นปลาช่อนทอดลุยสวนนะครับซึ่งมีน้ำจิ้มให้เลือกถึงสามน้ำจิ้มเลยนะครับเดี๋ยวมารอดูกันนะ น้ำลายไหลแล้ว และเมนูแรกที่มานะครับนั่นก็คือ กุ้ง คั่วเอ้ยกุ้งอะไรนะ กุ้งทอดเกลือนะครับผม อ่ะพูดพร้อมกันครับกุ้งอบเนยโรยเกลือ พูดพร้อมๆกันนะครับกุ้งอบเนยโรยเกลือครับถูกต้อง และเมนูที่สองนะครับนั่นก็คือแกงเลียงครับผม กุ้งสดนะครับผมเป็นไงหน้าตาน่าทานไหม และเมนูที่สามที่มาก็คือ ปลาช่อนทอดลุยสวนครับผมเป็นไงน้ำจิ้มสามน้ำจิ้มเขานะ ทั้งสามเมนูนะครับ น่าทานทั้งสามเมนูเลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทานกันเลยดีกว่า ขออนุญาตลองที่ กุ้งคั่วเกลือก่อนนะครับผมเพราะหน้าตาน่าทานมากเลย ตัวใหญ่มาก เริ่มเลยนะ นี่ก็คือ แกงเลียงกุ้งสดนะครับ เอาเลย ชิมพร้อมกันเป็นไงข้าวมาน่ารักไหมน่ารักน่ารักนะ อืม เริ่มที่ กุ้งคั่วเกลือ พูดพร้อมกันอีกครั้งพูดพร้อมๆกันอีกครั้งกุ้งคั่วเกลือ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ อืม เนื้อกุ้งคือแน่นแล้วก็เด้งมาก อร่อย รสชาติดี เนื้อกุ้งแน่นจริงๆ
ใส่รถต่ออย่างนี้ เออใส่ถุงเออ
อืม กินได้ทั้งตัวนะทุกคนหัวกุ้งก็กินได้นะขออนุญาตใช้มือนะหัวกุ้งอ่ะ อืม ฟินจริงๆ คือดีนะ
ไม่ใช่นะเวลาไปเนี่ย ตอนไอ้พอออกตรงเนี้ยนะแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายไป ไปสักประมาณกิโลกว่าสองกิโลก็ถึงแบงค์เมือง
อร่อยอ่ะ
ไม่ถึงไม่ถึงออกก่อน ตอนมันจะมองเห็นปั๊มปตทข้างหน้าน่ะเราก็เลี้ยวซ้ายไปเลยไปเรื่อยๆไปประมาณอีกสัก
คุณกันเองนะครับทุกคนเลอะเทอะไม่ว่ากันเนาะ
เราก็เลี้ยวเลี้ยวขวาขึ้นไปตรงอ่างทอง อ่างขวา
อืม
เออเออเส้นสายเก่าอ่ะ ไม่เยอะอันนั้นไม่เยอะทางขวา เออสายเก่าอ่ะเออเออนั่นแหละ ไปออกออกไปซ้ายมือ
เดี๋ยวไปลอง แกงเลียงกุ้งสดกันบ้าง
เขียนป้ายคำว่าไปพิเศษ
ผมชอบมากเลยนะชอบฟักทองในแกงเลียงมาก ยิ่งแบบต้มมาแบบเละๆนะยิ่งชอบ อร่อย น้ำก็คือสดได้นะครับไม่เค็มรสชาติกำลังดีครับ มีความหวานของผัก ตามเมนูของแกงเลียงเนาะคือต้อง น้ำต้มจะต้องหวานนะครับ อร่อย นี่ กุ้งในแกงเลียง อื้อหือ พรุ่งนี้ขอไปตัดทิ้งนะทุกคน น้ำกระจาย หรือเราไม่ตัด
เดี๋ยวว่างๆเกษียณแล้วทำงานอยู่พัก
เดือนนะ ค่อยๆกิน ปากพองได้เลยร้อนมาก มันเป็นหม้อไฟเนาะ ร้อนสุดๆ และเมนูที่แต่เปรี้ยวสั่งมานะครับ นั่นก็คือ ปลาช่อน ทอดลุยสวน กินเลย เราจะลองทั้งสามน้ำจิ้มนะทุกคนว่า มันจะเข้ากับน้ำจิ้มไหนมากที่สุด เริ่มแรกเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดเบสิกเลยนะ ของ พวกปลาพวกอะไรเนี่ย กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือโอเค อร่อยอร่อย อือหือ ทอดมากรอบมาก เนื้อคือแบบฟิน เคี้ยวกรุบกรุบกรอบๆในปากทุกคน อร่อยสุดๆต่อไปก็ นี่น่าเป็นน้ำจิ้ม น้ำพริกเผานะ อืมไม่ใช่ มันคือ น้ำพริกแมงดาทุกคนไม่ใช่น้ำพริกเผา พริกแมงดาอร่อยเข้ากันเหมือนกันนะไม่แพ้ซีฟู้ดถ้าใครชอบก็ฟินกว่าจริงๆอีกอันหนึ่งมีน้ำพริกกะปิผมลองพริกกะปิ ก็โอเค แต่ถ้า สาดน้ำจิ้มนี้ได้ผมเลือกนะ ผมว่ากินกับน้ำพริกแมงดา อร่อยฟิน โอเค เดี๋ยวขอไปโซยก่อนนะครับ กินข้าวแล้วเราก็ต้องมากินของหวานหน่อยนะครับ ที่นี่เขามี honey toast ด้วยนะ น่าทานมากทุกคน ดูสิ มันใหญ่โตอลังการมากเลยนะ ผมว่า อันหนึ่งนี้คือ กินกันได้สามสี่คนก็กินกินได้นะ น้ำลายไหล สดชื่นอร่อยมากทุกคน เขามี มีไอติมมะนาว มีไอติมสตรอเบอรี่แล้วก็ ช็อกช็อกโกแลตชิพนะ อ๋อ แล้วก็มี กล้วยเหรอนี่ กล้วยปิ้งไหม ไม่ปิ้งนะกล้วยหอมเฉยๆ อืม กินของคาวแล้วไม่กินของหวานนี่คือฟินมากเลยนะทุกคน นี่ขนาด อิ่มของคาวมากแล้วนะแต่ด้วยความที่ ฮันนี่โทสต์เขาอร่อย ก็ยังแบบ อยากกินกินไหวอ่ะ พอใช่ไหม หลังจากอิ่มท้องแล้วนะครับเราก็ต้องมาอิ่มบุญกันต่อนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่วัดป่าเลไลครับ ไปทำบุญกันดีกว่าครับทุกคน
วัดป่าเลไลนี่ถือว่าเป็นวัดประจำจังหวัดของสุพรรณบุรีเลยนะ ใครมาทำบุญที่สุพรรณบุรีก็ต้องแวะมาที่วัดนี้นะครับ คนผมทำเทียนตกลงไป ใน เออเทียนของผมเอง มาละ โอเค หยิบขึ้นมาละ ดึงเลย เฮ้ยเลอะเทอะเลย ความพยายามมันสูงส่งของผมนะ ทำเทียนตกลงไปในน้ำมันตะเกียง ขอพรให้ช่อง YouTube ของ ผมดังๆนะครับ ชื่อช่องว่า Munh Waranyoo สุวรรณ ดังๆเฮงๆช่วยกัน มีคน follow เป็นล้านๆ ยอดวิวเป็นล้านๆเลยนะ แปะทองนะครับ ขอให้หยิบจับอะไรนะครับ ก็ให้เป็นเงินเป็นทอง พูดจามีเสน่ห์ มีแต่เมตตามหานิยมนะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังตามปรารถนาครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในพระอุโบสถกัน ซึ่งจะเป็นที่ประดิษฐาน พระประจำ วัดนะครับผม พระปางประธานป่าเลไลนะครับ ซึ่งเดิมที ไม่มี อุโบสถ ครอบพระอยู่นะครับ ซึ่งมาสร้างสร้างครอบทีหลังนะ เพื่อเป็นการ รักษา องค์พระเอาไว้นะครับผม จึงสร้างอุโบสถนี้ขึ้นมาครอบไว้ก็เป็น พระปางประจำวันพุธนะครับ สำหรับคนเกิดวันพุธนะ แต่ก็วันไหนก็มาไหว้ได้นะครับ ขอพรกัน ที่วัดจะมีโบสถ์ที่ กำลังสร้างอยู่นะครับ แต่ว่า ภายในเหมือนจะปิดไม่ให้เราได้เข้าไปนะครับ น่าเสียดายมากเลย สวยงามมาก